นี่คือหมัดช้างแมนคาราเต้ แล้วในคลิปนี้ผมจะฟาร์มหมัดช้างแมนคาราเต้ให้ครบทุกสกิล จากนั้นผมจะเอาหมัดนี้ไปตบบอสบิ๊กมัม แล้วมาดูกันว่ามันจะเก่งเหมือนในอนิเมะหรือเปล่า เฮ้ยนายได้ข่าวว่านายคือเจ้าสมุทรอุ้ยทุกคนนั่นอะไรอะเฮ้ย มีเอเลนเยเกอร์ที่นี่ด้วย แต่ไม่เป็นไรทุกคนผมจะต่อยนี่ต่อ ถึงแม้เขาจะต่อยผมอยู่ก็ตาม แต่ไม่เป็นไร ผมจะสู้ด้วย ผมจะขอร่วมรบกับเขาด้วยโหเขาก็ต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ยเขาต่อยแรงหรือว่าบอสนี่ต่อยแรง ผมว่าเขาต่อยแรงแน่เลย เอาละไอ้บอสมานี่ ฉันจะลัดเออไม่เป็นไรทุกคน เอาไม่หวังว่าเขายังไม่ตีตายนะ เฮ้ยยังอยู่เขารอเรา ทุกคนสุดยอดอ่ะ คนนี้ตบมือให้เลยเขาเก่งจริง ๆ แล้วก็ <laughs> นี่อะไรเนี่ย โคตรเยอะเลยทุกคน ไอ้พวกนายมารวมกันแบบนี้ เจอนี่ท่าใหม่ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ย คือแบบมันเหมือนเป็นการแบบผลักแบบคลื่นน้ำออกไปอะทุกคน เฮ้ย นี่แหละชาร์กแมนคาราเต้ นี่แบบนี้ยังเจ๋งอะแบบเหมือนเราได้ใช้คาราเต้จริงๆอะทุกคนหมัดสายน้ำละลายหิน <laughs> โหนี่เรียนมาจากซิลเวอร์แฟงเองเลยนะเนี่ย โคตรบ้าเนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะนี่อ๋อผมตาย นายรู้ไหมว่านายฆ่าใครไปอะแบบนี้ไง แบบนี้ตายละตายซะตายยกครอบครัว แบบนี้เลย การที่เราเวลตายแล้วเรามาฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตนี่มันคือแบบสวรรค์จะชัดอะ mastery นี่คือได้รัวๆเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนี้เลยก่อนอื่นเราต้องรวบมอนก่อน เฮ้ยนายขึ้นมานี่สิ โอ้ทุกคนมันติด มานี่ขึ้นมา นายก็ด้วยทำไมนายไม่ขึ้นนะโถไม่เป็นไรเราตีแค่นี้ก็ได้ แต่อยากได้เหลือเกิน ขึ้นมาหน่อยเถอะ โอ้ทำไมทุกคนไปอยู่ตรงนั้นกันหมดอ่ะ <laughs> ดูดิ เฮ้ยนายลงมาหน่อย นี่ไงผลักตกน้ำไป จากนั้นผมก็จะต่อยต่อ ต่อย เอา mastery มา เราจะได้ skill ใหม่แล้ว ในที่สุด เจอนี่ โคตรแรง ไข่ mastery เดียว เฮ้ย ได้แล้วทุกคน มาลองกันทุกคน เจอนี่ กระแสน้ำวน เฮ้ย อย่างไกลอ่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งผมชอบอ่ะ เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่ตาย กระแสน้ำวนแบบสังหาร แบบนี้ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ทุกคนผมโดนโป โปลง เฮ้ย ใจเย็นทำไมทำแบบเนี้ย เฮ้ย อย่า ปล่อยไป เฮ้ย นาย เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคน ดูดิ เห็นว่าเขาบินได้อยู่อย่างนั้นน่ะ เฮ้ย มันไม่ถูกต้องนะเว้ยแบบเนี้ยทำไมทำอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะล่าค่าหัวก็ล่าดีๆดิ ผมจะได้สู้ แต่ถ้าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะโห ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ใครวะ ขอดูชื่อหน่อยดิ เอิมน่าจะอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนเนี่ย ไอ้นี่แน่เลย ใช่ไหม เออ ใช่ทุกคนผมว่าไอ้นี่แหละ report แม่งเลย นี่ทุกคนกดมาตรงนี้ cheating นี่ ตรงนี้เลย มันใช้โกงอ่ะ เฮ้ย โคตรโกงอ่ะ ดูดิ ผลประตูหนีเฉยเลย โคตรหน้าด้านอ่ะ จิตสงบนิ่งทุกคน จิตสงบนิ่ง เราหัวร้อนกับโปรไม่ได้ ใจเย็นๆ เราทำอะไรไม่ได้ ผมจะสงบนิ่ง ค่อยๆฟาร์มมอนต่อไปทุกคน มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ การที่แบบมีโปรลงแบบนี้คือแบบผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ เขาน่าจะต้องแก้นะ แบบแก้จริงจังเลยอะ แบบเนี้ยใช่ปะ มาโดนนี่ช่างหัวโปมัน เราจะฟาร์มต่อ ฟาร์มแบบไม่แคร์สื่อ นี่เลย การใช้หมัดเนี้ยฟาร์มมาคือดีจริงๆนะ โอ้ผมจะตาย อืมโอเคนายไม่ได้กินฉันหรอกพวก monster เจอนี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้แบบมันคือการผลักแบบผลักไปอย่างไกลอ่ะ เฮ้ยอย่างเจ๋งดูเลือดผมดิ ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยไม่เต็มนี่หว่าเหลือพันเดียว โอ้เย่ละเย่แล้วอ้อผมตายแล้วทุกคน การแก้แค้น เอา mastery มาให้ฉัน มันขาดแค่อันเดียว เรียบร้อย เราได้มาแล้ว สกิล C นะทุกคน มันคือ เอ่อ หอกทะเลมั้ง เพราะว่ามันอ่านว่าเกสซีสเปียแต่แบบ เออ มันจะแปลเป็นหอกทะเลได้จริงๆเหรอวะ แต่ยังไงก็เหอะ นี่เลย หอกทะเล โคตรเจ๋ง เห็นปะเท่ บอกเลยโคตรเท่ชื่อเนี้ย สวัสดีบิ๊กมัม ผมมาแล้ว คุณแม่ครับ ผมขอต่อยแม่หน่อยดิครับ อือหือ ถ้าเกิดมือผมใหญ่ผมจะกลับมาโทษแม่ เพราะว่าทำให้มือผมใหญ่ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมใช้คาราเต้ได้ครับแม่ เจอนี่คุณแม่โอโหทำไมคุณแม่แรงอย่างเงี้ย แรงเยอะมากเลยนะครับ คุณแม่โอโห คุณแม่แรงเยอะมาก ผมจะต้องกลับมาแก้แค้นคุณแม่ให้ได้ทุกคน เอาละขึ้นไปเลย นี่ ถึงแม้จะเป็นคาราเต้แต่เราก็บินได้นะ เจอนี่ ปืนฉีดน้ำแบบนี้ แล้วก็ต่อยต่อย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมทำ damage ไม่ค่อยได้เลยวะทำไมคุณแม่แบบ damage แรงจังวะ ดูดิ แบบนี้ อื้อหือ ไม่เข้าเลยทุกคน ผมจะต้องสแปมแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ แบบ อื้อหือ ถ้าเกิดบิ๊กมัมพิมพ์ได้มันคงพิมพ์ noob spammer แล้ว <laughs> โอ้โห ผมตายอีกแล้ว ผมจะกลับไปแก้แค้นทุกคน ทำไมคุณแม่ทำกับเราแบบเนี้ย คุณแม่ไม่รักเราแล้วเหรอ ใช่ไหม ถ้าคุณแม่ไม่รักเราแล้วก็เราจะไม่ไว้ใจคุณแม่แล้ว เราจะทำร้ายคุณแม่แบบนี้ มันดูเนรคุณอย่างวะ จะแบบช่างมันเถอะทุกคน มันคือ เอ็น พี ซี เราจะฆ่ามันตายซะ โอ้หืม มันดาบเลเซอร์อะไรวะเนี่ย ทำไมแรงจังวะ โห ผมจะ trade กับมันไม่ได้เลยใช่ปะ เนี่ย เห็นว่าทุกคน ผม trade กับมันไม่ได้นะ ผมอาจจะต้องใช้วิธีที่ฉลาดขึ้นกว่านี้ เอ่อ แต่ตอนนี้ผมยังคิดไม่ค่อยออก ผมขอลองลองไปก่อนแล้วกัน ด้วยหมัดนี่แหละ แต่แผนที่ผมคิดได้นั่นก็คือเข้าไปต่อยแม่งตรงๆเลยเว้ย แล้วจากนั้นผมตายแล้วผมก็กลับมาเกิดใหม่ แล้วผมก็สู้กับมันได้อีก แบบนี้ โห ผมนี่โคตรฉลาดเห็นปะดูดิ damage ลดรัวๆ โห ผมสมองโตแล้วแบบเนี้ย แบบนั่งสมองโตเลย เห็นป่ะทุกคน นี่ นี่วิธีนี้ได้ผลออก แต่มันก็ได้ผลนะ เห็นป่ะ ดูดิเลือดส้มเลย โห ผมนี่แม่งฉลาด ผมปลดล็อกทุกศักยภาพของโลกใบนี้ทุกคน ผม ฉลาดแล้ว ถ้าตอนนี้ผมจะตีปกติใส่บิ๊กมัมจนมันตาย และนี่แหละทุกคนคือแบบแผนของผมที่ผมจะจัดการบิ๊กมัมในวันนี้นั่นคือการสแปมมันไปจนกว่ามันจะตาย นี่เลยแบบนี้ต่อยตายซะบิ๊กมัมนี่ไงเราจะไม่ย่อท้อในการสู้กับเธอ มาเน่ตายซะ ต่อยต่อยแบบนี้รัวๆแต่ผมขอหลบ damage หน่อยดีกว่า แบบฮาคิสังเกตก็หลบไม่ได้นะทุกคนบิ๊กมัมอ่ะมันโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เนี่ย แบบดูดิเห็นว่าผมตายอีกแล้ว นี่กี่รอบแล้ววะเนี่ยแต่แบบเยอะอยู่นะแต่ไม่เป็นไรทุกคนผมกลับไปได้เฮ้ยใครอะ เฮ้ยทุกคนมีคนจะไปตีบิ๊กมัมไม่ได้นายนะของเรา นายทำแบบนี้ไม่ได้เราตีไปดูดิเราตีเกือบตายเลยเว้ย นายอ้า นายเราขอเหอะนายอย่าทำอะไรเราเลยว้าผลพระ ไม่ทุกคนผมจะเสียบิ๊กมัมให้กับคนนั้นๆไม่นะ ไม่ผมไม่ยอมนี่บิ๊กมัมของผม ปล่อยบิ๊กมัมผมนั่นบิ๊กมัมผมอย่ายุ่ง นาย ออกไปนี่บิ๊กมัมของเราอะ ต่อยเราทำไมอย่าต่อยผม นั่นบิ๊กมัมผมผมจะฆ่าบิ๊กมัมคนเดียว อย่าอย่าเข้ามา ไม่เป็นไรทุกคนบิ๊กมัมกำลังยิงเขาเฮ้ยเมื่อกี้เขาใช้ผลพระไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โมจิ ไอ้นี่มันมีผลถาวรเฮ้ยทุกคนผมฆ่าได้แต่ ผมจะต้องกลับไปสู้กับเขาทุกคนเพื่อล้างตาทุกคน ผมจะไม่ยอมอ่ะคือเขามาแย่งผมไม่ได้เฮ้ยมันมีสองคนทุกคนมันมีสองคน ไม่ไม่สู้แล้วไม่สู้อย่าอย่าเข้ามาเรามีผลบาเลียมีผลบาเลียนะเว้ยบอตเตอรี่ไม่มีแต่ก็มีนี่เลยกันนี่อย่างเท่หนีดีกว่าหนี หนี ทุกคนผมจะไปที่เกาะนั่นผมจะไปที่เกาะสักที่เกาะหนึ่งเพื่อจะไปเสกเรือเร็วทีนี้ไม่ว่าอย่างไงเขาจะตามผมมาไม่ทันเพราะว่าเรือผมเร็วมากๆเอาล่ะทุกคนเออเรือนี่ใช่ไหมคนขายเรือเขาเขาตามมาอยู่ปะวะไม่รู้ละผมขึ้นเรือละ ไปแล้วเว้ยบรืนบรืนขึ้นอ๋อขึ้นยากจังวะถ้าเกิดมันตามมาที่ผมนี่ล่วงเรือแล้วนะไปละไปละทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน subscribe ด้วย